ร้านนวดโดยผู้พิการทางสายตานวดแต่ละครั้งจะใช้วิธีการสัมผัสให้โดนเส้นก่อนแล้วก็ถึงจะลงน้ำหนัก
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะกลับพบกับหนุกแล้วก็ Konvy Beauty Deal อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนกพาทุกคนมาแถวย่านสีลมค่ะ มาร้านนวดบรรยากาศผ่อนคลายนะคะ ที่ไม่ธรรมดามากๆ Perception Blind หมอนวดนะคะ เขาเป็นคนตาบอดค่ะทุกคน เส้นทางของร้านนี้นะคะ จะเป็นมายังไงนะคะ เดี๋ยวเรารอไปสัมภาษณ์กับผู้จัดการร้านคุณนุดีกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ตอ่นนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่นุดีนะคะ เป็นผู้จัดการร้านของร้าน Perception Blind ค่ะ พี่นุดีคะรบกวนเล่าให้น้องฟังหน่อยนะคะว่าการเป็นมายังไงของร้านทำไมถึงมีไอเดียในการให้คนตาบอดมานวดคะ
Perception Blind Massage คือร้านนวดโดยผู้พิการทางสายตาค่ะ ของเราเนี่ยเปิดมาแล้ว 6 ปีค่ะ
อืม
มีสาขาอยู่ที่กรุงเทพ2สาขา ก็คือสาขาสีลม แล้วก็มีอีกหนึ่งสาขาเนี่ยอยู่ที่สาทร ความเป็นมาของ Perception by Massage เนี่ยหนึ่งในหุ้นส่วนเป็นผู้ที่ชื่นชอบการนวดมาก เขาก็เลยได้ตระเวนไปนวดตามร้านนวดต่างๆ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเหมือนกับไปสะดุดกับร้านผู้พิการทางสายตา ได้ทดลองเข้าไปนวดเนี่ยรู้สึกแตกต่างกันมาก
อืม
ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าทำไมร้านผู้พิการทางสายตาเนี่ยถึงไม่ได้อยู่ใน location ที่ควรจะได้รับอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ
อ๋อ
Perception ค่ะ
แล้วอย่างนี้ปกติแล้วอะค่ะในการนวดของคนที่สายตาปกติกับคนที่พิการทางสายตาอย่างเงี้ยค่ะมันมีความแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะมีความแตกต่างค่ะ อย่างเช่น ผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาจะบกพร่องเรื่องการสายตาของเราเนี่ยไม่ว่าจะโดย
ค่ะ
low vision หรือว่าโดยบอดสนิทเนี่ยก็ถือว่าเป็น concept ของผู้พิการทางสายตาอยู่แล้ว
ค่ะ
การนวดเนี่ยเขาจะค่อนข้าง sensitive กว่า เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะใช้สายตาเนี่ยในการมองเห็นในการนวดได้ดังนั้นเนี่ยการนวดแต่ละครั้งของผู้พิการทางสายตาเนี่ยจะใช้วิธีการสัมผัสให้โดนเส้นก่อน
อืมอืม
แล้วก็ถึงจะลงน้ำหนัก
อื
มันก็เลยจะยากกว่าผู้มองเห็นโดยสายตาโดยปกติ
ม แล้วอย่างนี้เวลาทางร้านหาช่างมาใช้วิธีการหาแบบไหนบ้างหรือว่ามีการสอนช่างแบบไหนบ้างเหรอคะ
ประชาสัมพันธ์ตามมูลนิธิของคนตาบอด 2 เป็นทางกรุ๊ปไลน์ค่ะ เขาจะมีกรุ๊ปไลน์ผู้พิการทางสายตาเหมือนกันส่วนการนวดเนี่ยปกติของเราเนี่ยมี
อืมค่ะ
type ในการนวดอยู่แล้ว เข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องถูก test ก่อนครั้งแรกว่าน้ำหนักได้ไหมท่าได้ไหม ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ย train ให้ได้ครบตามที่เราต้องการ แล้วก็ถึงจะให้ลงงานได้ค่ะ
อืมโอเค หลังจากที่เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ทาง front ของร้านนะคะเขาก็มีแนะนำว่าเดี๋ยวหมอนวดท่านนี้นะคะ จะเป็นคนที่นวดนกในวันนี้นะคะ ก็จะมีการโชว์ประวัติคร่าวๆค่ะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะ ให้ดูว่าคุณหมอนวดคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครค่ะ อายุเท่าไหร่ แล้วก็นวดเป็นยังไงเหตุการณ์อะไรทำไมถึงทำให้เขาพิการทางสายตานะคะ เราก็ได้สามารถรู้ได้ว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ก่อนที่จะนวดเนี่ยจะได้สบายใจได้ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกับหมอนวดท่านไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พร้อมนวดแล้วค่ะ ไปข้างในไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในห้องนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่กับพี่ยานะคะพี่หมอนวดของเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่นกรู้สึกว่าแบบปวดบ่าปวดไหล่จากการทำงานหนักเนี้ยค่ะพี่ยะแนะนำให้นกนวดเป็นตัวไหนดีคะ
ครับ เป็นนวด Back Head and Shoulder หรือคอบ่าไหล่ครับ
อ๋อโอเค
มันจะเป็นจุดผ่อนคลายคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมบริเวณจุดนี้
อืม
ร่างกายเราจะปวดเมื่อยบริเวณบ่าคออย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคได้เลยค่ะถ้างั้นพร้อมแล้วเรามาเริ่มนวดดีกว่าค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็สบายตัวแล้วก็สบายหลังมาก ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หอมอร่อยมากเลยค่ะ ก่อนนวดนะคะ ที่นี่เขาก็มีการเสิร์ฟน้ำมะตูมเย็นๆ ส่วนหลังนวดนะคะ ก็มีการเสิร์ฟชาร้อนพร้อมขนมนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากอุดหนุนพี่ๆที่พิการทางสายตานะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านนวดนะคะ ซื้อดีลจาก Perception Blind Massage ได้เลยนะคะ มี 2 สาขาให้เลือกนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ Konvy Beauty นะคะเขามีดีลบริการจากร้าน Perception Blind ในราคาสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาซื้อดีลกันที่ Konvy Beauty Deal ค่ะ เดี๋ยวนกไปก่อนละนวดเสร็จแล้วรู้สึกว่าแบบเริ่มง่วงเดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่าไว้ไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย